กินแล้วเปล่า
ฮะ
กินแล้ว
กินแล้วเหรอหนักๆนั่นน่ะเฮ้ยน่ะ
กินแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยได้แล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เยอะแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยครั้งแรกว่ะ
เยอะแล้วเนี่ยดูดิ
อุปกรณ์ไม่พร้อม สลับเหยื่อปลอมเป็นเหยื่อเฮ้ยนู่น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 
เพื่อนดูดิ ไอ้วายด้วยไอ้วายด้วย
เฮ้ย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 
เฮ้ยสวิงสวิงวะ
เอาว่าเอาว่าเอาว่า
สวิงสวิงวะ
เราก็เราก็เราก็เสียมือทองว่ะ ได้
ได้เฉย
บอกแล้วไม้เดียวได้ไม่ได้ได้ไงมาบอกขนาดนี้
นนท์ลองมั่งเดียว
เดี๋ยวลองมนยังไงอะ
ไม่ใช่ว่านนท์ลองเยอะกับปลาเฉยๆลองลองจับน้ำหนักดูรู้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดึงดึงไงดึงไง รู้สึกมัน
เป็นไงครับผมเป็นไงครับช้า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 ใจเย็นใจเย็น
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูต้องซื้อบ้างแล้วว่ะเฮ้ย
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อุ้ย
เอ้ย
ดูดึงเข้ามาใกล้โทษที
นะครับ
เออ
ดีปลาตัวแรกของเซียนนท์
เนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะปล่อยกันนะครับตัวเล็ก
เฮ้ยนนท์มาอะไรวะแต่กูไม่ได้โยนเอง
อะไรวะ ส่วนมากไม่มีใครกินหรอกตัวตัวมันเล็กเนี่ย
กลัวว่าเขาจะไม่เอากลับ
ใช่จะปล่อยน้องนะครับเพราะน้องจะตัว